ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องสแกนบาร์โค้ดรุ่นใหม่ของ EasyPrint นะ อันนี้สำหรับ Warehouse นะคะ หรือว่าอุตสาหกรรมได้เลย สแกนง่ายยิงปุ๊บเข้าปั๊บเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ อุ๊ย น้องนะคะป้องกันการกระแทก แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันยังสแกนได้อยู่ไหมนะคะนี่
อี เอส เอส เอ็น เก้าร้อย Pro ตัวนี้ออกแบบมาให้ตอบโจทย์กับหลายธุรกิจ โดยเฉพาะกลุ่มที่ต้องสแกนเร็ว เคลื่อนที่เยอะ และต้องการความแม่นยำสูง
เป็นสแกนเนอร์ระดับ Industrial Grade เพราะกันน้ำกันฝุ่นกันความชื้นในระดับ ไอ พี หกสิบห้า
รองรับโหมด Wireless ส่งสัญญาณได้ไกลสูงสุดถึง ห้าร้อย เมตร โดยไม่มีสิ่งกีดขวาง พื้นที่ใหญ่ขนาดไหนก็เอาอยู่ มีโหมดเก็บข้อมูลเก็บรหัสได้จนถึง ห้าหมื่น ชุด เหมาะกับสต็อกใหญ่ เก็บได้เป็นหมื่นรายการ
นอกจากจะมีโหมด Wireless แล้วนะคะ ตัวนี้เขายังมีตัว Bluetooth สามารถเชื่อมต่อแบบ Bluetooth ได้นะคะ ทำให้เชื่อมต่อผ่านมือถือได้ ไม่ว่าจะใช้งานแบบไหนก็ง่ายค่ะ
ตัวเครื่องออกแบบมารองรับการตกหรือการกระแทกที่ระดับความสูง สองจุดห้า เมตรเลยทีเดียว
สรุปได้เลยนะคะว่า เอส เอ็น เก้าร้อย Pro ตัวนี้เหมาะกับงานคลังสินค้าที่มีงานสต็อกหรือที่โกดังนะคะ ต้องเช็คงานรอบๆโกดัง สแกนเร็ว เก็บข้อมูลได้เยอะ เน้นการทำงานที่คล่องตัว ราคาโปรโมชั่นวันนี้เหลือเพียงแค่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ สนใจทักแชทได้เลยค่ะ